ครับผม ผู้ใหญ่พิกุลศรีจันชัย บ้านแห่ใต้ตำบลแห่ใต้อำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามครับ
ครับผมขอถามถึงธุรกิจเลี้ยงปลาก่อนครับทำธุรกิจปลามากี่ปีแล้วครับ
เอา ทำปลามาได้30 ปีแล้วครับ
30 ปี
ครับเมื่อก่อนก็เลี้ยงปลาเนื้อแต่มันไม่ประสบความสำเร็จก็เลยมาเลี้ยงเพาะพันธุ์ลูกปลาขายรายได้ก็ดีกว่าทำนาแต่เหนื่อยกว่าทำนาอีก
ครับผม
ทำปลา
ครับมันยากยังไงบ้างครับเลี้ยงปลา
ยากตอนที่เราจะเอา เตรียมบ่อนั่นแหละมันต้อง
เตรียมบ่อ
เตรียมบ่อให้สะอาดไม่ให้มีศัตรูอะไรมันถึงจะเอาลูกไล่ปลาลงไปได้
ครับผมขอเข้าเรื่องวัวสักหน่อยครับผม
ครับ ครับครับเอาเลยครับเลี้ยงงัวมา6 ปีนี้ครับ
6 ปีตอนเริ่มต้นนี้กี่ตัวครับ
15 แม่
15 แม่
ครับ
สำหรับท่านผู้ใหญ่คือเลี้ยงวัวนี่ง่ายมากเลย
ง่ายง่ายครับปีนี้ได้ลูก14 ตัวปีนี้
ครับ
อย่างตัวขาวๆนี่แม่มันทับแล้วนะเนี่ย
ขาวๆ อ๋อตัวนี้ใช่ไหมครับ
เขาเล็กนี่แม่มันทับแล้ว
แม่เขาทับแล้วด้วย ครับ
นี่แม่ตัวเล็กๆนี่ได้ลูก3 ตัวแล้วนะลูก3
ลูก3 ตัวแล้ว
ตัวพวกนี้ได้แม่ละ2
ครับผมโอ้โหมีลูกทุกปีจริงๆนี่
ครับ Kindee Meechai นี่ผมให้มันกินผมไม่เคยได้ทำวัคซีนนะนี่
ครับ
ปากเท้าเปื่อยที่สำนักงาน ปศุสัตว์อำเภอเขาให้ผมไปเอา วัคซีนมาฉีดผมจับมันไม่ได้
ครับผม
ผมเลยไม่ได้ฉีด
ครับ
ไม่ได้ทำ
ครับผม
ถ่ายพยาธิผมก็ผสมลำหลอกให้มันกิน
ครับ
มันไม่ได้ฉีดยาฉีดฆ่าพยาธิสักทีเลย
ครับ โอ้ปลาลงปลาประมาณกี่ตัวครับ
ลงปลา มันเป็นลูกปลาได้บ่อละ60,000 ตัว
60,000ตัว
บรรจุได้
ครับ
ถ้าบ่อใหญ่กว่านี้ก็เป็นแสนก็บรรจุได้
ครับผมท่านผู้ใหญ่พูดถึง ให้ Kindee Meechai กับปลาเนี่ยทำอะไรยังไง
ผมผสมอาหารครับ
ครับ
ไม่ได้เติมน้ำเหมือนงัวนะ เอา Kindee Meechai ที่เราเป็นหัวเชื้อมันอยู่ในขวดนะ
ครับผม
เอาไปเติมน้ำ แล้วก็เอาไปแช่อาหาร
เอาไปใส่อาหาร
ได้ประมาณ 5-6 นาทีผมก็ออกแล้ว
อันนี้คือสูตรการเลี้ยงปลา
ครับ
ครับผม
ผมไปเติมใส่น้ำผสมอาหารแล้วก็ออกหวานมันอ้วนผิดกันกับให้กินขี้ไก่กินลำอ่อนธรรมดา
ครับผม
เพราะว่าเราได้อาหารมาแช่กับ Kindee Meechai นี่แหละ
ครับ
ไปหว่านเฉพาะแม่พันธุ์นะเนี่ย
ครับผม
เฉพาะแม่พันธุ์ ให้ลูกเร็ว
อืม
ธรรมดา3 เดือน จะได้ ไข่ชุดหนึ่ง
ครับ
อันนี้2 เดือนกว่าๆก็ได้ไข่มา เพาะอีกแล้ว มันเร็ว
สำหรับเลี้ยงวัวใช้ Kindee Meechai มาประมาณ3 ปีเนาะ
ครับครับ
แล้วปลาครับพร้อมกันไหมหรือว่าก่อนหน้านี้อีก
ปลาทีหลัง
ปลาทีหลังครับผม
ปลาทีหลังงัวให้งัวกินก่อน
ครับ
งัวกับไก่ชนพ่อน่ะกิน
ครับ
ทีหลังมาก็เริ่มอยากให้ปลากินด้วยก็ เมื่อก่อนเคยสั่ง เที่ยวละ5 ซอง6 ซองเอง
ครับ
มาปีนี้ ทีละกล่อง
อืม
มาเที่ยวสุดท้ายสั่ง2 กล่อง
ครับ
เพราะว่ากินเพิ่มขึ้นไปอีก
อืม
งัวก็หลายตัว ปลาด้วยไก่ด้วย
ครับผม
ก็เลยให้มันได้กินด้วยกัน
แปลว่าเห็นผลผลิตหรือว่าเห็น อันนี้คือดี
เห็นมันรักษาง่าย
ประสิทธิภาพดี
ครับมันรักษางัวง่าย
ครับผม นี่
ผมสังเกตได้เลยว่างัวขนาดลูกรีดนมแม่ก็ไม่ผอม
ครับผม
นอน ออกไป แค่ 3-4 ชั่วโมงมันไป4 โมงเย็นมันออก1 ทุ่มมันเข้าคอก
อืม ครับ
ไม่ได้ไล่นะเนี่ย
แปลว่าระบบการเลี้ยงวัวคือไม่มีอะไรเลยก็คือปล่อยให้ไปกินอย่างเดียว
ปล่อยไปกิน1 ทุ่มมันเข้ามา
แค่นี้เลย ครับผมโอ้เลี้ยงวัวง่ายจริง
<laughs> คอกไม่ได้ล้อมไม่อะไรเลยเนี่ย
ครับผม
<laughs>
ลงทุนอะไรบ้างครับสำหรับการเลี้ยงวัวในแต่ละปีมีไหม
ลงทุนไม่มีนะมีแต่
แค่ Kindee Meechai อย่างเดียว
ยาถ่ายกับ Kindee Meechai เนี่ย
แค่นี้เลย
ยาถ่ายเอามาผสมลำให้มันกิน
ครับ
มันแย่งกันกินไม่รู้ว่ามันได้กินตัวละเท่าไหร่ไม่รู้หรอกยาถ่าย
ครับ
เพราะว่า Kindee Meechai ก็เอาใส่น้ำมันถังน้ำ
ครับ
รายได้ก็อยู่ประมาณ หักค่าใช้จ่ายแล้วก็ประมาณ 4-5 หมื่นบาทนี่แหละ
40,000-50,000 บาทต่อเดือน
ครับ ครับ
อันนี้คือกำไรใช่ไหมครับ
ครับ
โอ้โหสุดยอดเลย
แต่เมื่อก่อนนี้ลูกค้าเยอะๆรถเล่มารับปลาหน้าฟาร์มวันละแสนก็ได้
วันละแสนก็ได้เมื่อก่อนนะครับ
ครับเมื่อก่อน
อันนี้ประมาณกี่ปีได้แล้วครับ
ประมาณ6 ปีขึ้นหลังเนี่ยแหละ
โอ้โห วันละแสนนะครับ FC
6 ปีขึ้นหลังวันละแสนก็ได้
ครับผม โอ้สุดยอดเลย โอเค วันนี้ประมาณนี้ครับ
ครับผมครับผมครับครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากเลยครับผม ขอบคุณครับ